สวัสดีกลุ่มอัศวินทุกท่านนะครับพบกับผมแอดมิน Poon Siemen กับในเกม IDOLA Phantasy Star Saga นะครับ เราอยู่ในช่วงรีวิวตัวละครล่วงหน้ากันนะครับ ตัวละครที่เราจะมารีวิวในวันนี้ เธอก็คือ ลิเซ่ เมดส่วนตัวของวินดิสนั่นเองลิเซ่จะมีบทบาทใน บทที่เก้านะครับ ก็ เราจะเห็นเธอมากับวินดิสเลย แต่ ถ้าเราไปเล่นเนื้อเรื่องของวิน เนื้อเรื่องของลิเซ่นะครับ ก็จะมีมีที่มาที่ไปว่า ลิเซ่ได้เป็น เมดส่วนตัวของวินดิสได้ยังไงนะครับ ก็ นะเล่าแค่นี้แล้วกัน เนื่องจากเขาเป็นชาวแวนดอลนะครับ เขาจะมีอีโดล่าเป็นฮิลโดล่านะ อ่า อันนี้เขาก็เป็นไปตามโปรไฟล์เลยครับ ก็ที่ผมเล่าตะกี้แหละ เรามาดูร่างต้นของเขากันดีกว่านะครับ ร่างต้นเนี่ยเขาจะมาเป็นฝ่าย Chaos นะ ก็คือสีดำ มาเป็นธาตุดินนะครับ ธาตุดินเนี่ย ผมพูดหลายครั้งแล้วว่าเป็นธาตุที่ ไปได้ทุกที่นะครับ แล้วก็อาจจะมีตัวเก่งอยู่บ้างครับ แต่ส่วนใหญ่ก็เก่งอะ อาชีพของเขาเป็นนักเต้นนะครับ คงจะคิดแล้วนะครับว่านักเต้นเนี่ยไม่มีประโยชน์ใช่ไหมครับ ผิดนะครับ อย่างลิเซ่เนี่ยเขามีบัฟที่น่าสนใจนะครับ เพราะฉะนั้นตัวละครที่เราจะมาเล่นด้วยก็คือวินดิสนะ เพราะว่า อ่า นี่มันวินดิสซัมเมอร์ดีกว่า ไม่เป็นไร เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าลิเซ่เนี่ยเขามีทั้ง skill โจมตี แล้วก็ skill ที่เป็น skill เต้นรำหากินของนักเต้นนะ เราก็จะลองไปเล่นกันเลย ด่านที่ผมจะเล่นคือ Event Idol นะ เอ้าลืม
やめて、ちょっと。
ก็ ไอ้ skill เอ้ย โจมตีขั้นแรกเนี่ย เขาจะเรียกว่า โคไมนะ เขาจะเรียกว่าโคไมนะ เป็นการโจมตีระบำดาบ ระบำมิดสั้นชุดเล็กนะ ก็จะ ลองใช้กันดู อันนี้เป็น skill buff นะครับ มีชื่อว่าเซงกะโนะไมนะ ระบำสงครามนะ จะเป็นการเต้นรำ ถ้าเราใช้ skill เนี้ย ลิเซ่จะอยู่ในสภาวะเต้นรำนะ ก็จะขยับไม่ได้ทำอะไรไม่ได้สอง turn นะ ในช่วงที่เต้นอยู่เนี่ย จะเพิ่ม จะเพิ่มความเสียหายทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือเพิ่มค่าเสียหายที่เราทำได้อะเป็นเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ไอความเร็วเนี่ย จะเพิ่มด้วยอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งปาร์ตี้ เราก็จะลองใช้ดูนะ แล้วก็จะให้วินดิสโจมตีธรรมดาไป
回せていただきます。切り裂いて。切り裂いて。もっとパワフルに。
พอหมดสอง turn เนี่ยคือ เธอ turn แรกคือที่เต้นก็คือเริ่ม buff แล้วนะครับ แล้วก็ turn ต่อไปอ่ะก็นับนะ พอ turn ที่สามก็จะหยุดเต้น แล้วก็ตีธรรมดาไป โอ้
切り裂いて。
ลืมไป
ちょっと。
คือเมื่อกี้การโจมตีเป็นไอ้นี่นะ โอไมนะ ก็จะเป็นการระบำมิสซันชุดใหญ่นะ เออ จะโจมตีเป้าเดียว แล้วก็จะแรงขึ้นกว่าหน่อยนึง ส่วน skill ที่สองเนี่ย มีชื่อว่า อ่า สวีปสนิปพีนะ จะเป็นการโจมตีสี่ครั้ง สุ่มสี่ครั้ง อ่า ถ้าฆ่าได้เนี่ย มันจะฮิวให้นะ ลองดู
メイドタイムこの程度。助かったわ。
เออ ฮิวด้วย ใช้ได้ ใช้ได้
エレメンタルブラストの使用が可能です。
ถ้าไม่ตายเนี่ย เป็นท่าโจมตีนะ ก็จะ Elemental Blast มีชื่อว่า Secret Garden นะ ถ้าไปตายเนี่ย จะแรงตาม เอ่อ เพื่อนในปาร์ตี้ที่ร่วมต่อสู้ด้วย หนึ่งคนต่อ สี่เปอร์เซ็นต์ นะ แล้วเมื่อใช้ไปแล้วเนี่ย จะไปล้างบัฟอีกฝ่ายด้วย อ่ะ ลองดู
ご命令とあれば。主人にあだなす者はここで排除させていただきます。
負けるはずがないもん。
อ่า ลิเซ่ร่างต้นเนี่ยจะเป็นสายโจมตีนะ ก็จะ มีพลังโจมตีสูงกว่าสายอื่นๆ บทบาทในลิเซ่เนี่ย บทบาทลิเซ่เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ใน arena นะ ผมเคยเห็นช่วงหนึ่งที่ เอ่อ ลิเซ่ขาวกับลิเซ่ดำเนี่ยอยู่ใน arena เหมือนกัน
出撃ですか？
เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะเอา
かしこまりました。
buff ไอ้เต้นเนี่ยที่ว่าเพิ่มความเสียหายกับเพิ่มความเร็วอ่ะ อ่า แต่เราไปดูแต่ละร่างก่อน
しっかり鍛えてみんなで強くなろうね。
สำหรับคนที่เคยเพิ่งเคยมาดูนะ หรือว่าเพิ่งมาดูครั้งแรกเนี่ย เซิร์ฟญี่ปุ่นน่ะจะไม่เหมือนเซิร์ฟ global ตรงที่ เซิร์ฟญี่ปุ่นน่ะมันไปภาคสองแล้ว หลายระบบก็อาจจะเปลี่ยนไปบ้าง ก็คือ อย่างการเปลี่ยนสายเนี่ย มันไม่ได้ใช้คัมภีร์แล้วครับนะ แล้วก็ อ่า ลิเซ่ธาตุดินนะ อันนี้คือแต่ละร่างของลิเซ่นะ ซึ่งจะมี ลิเซ่สายรอเนี่ย จะเป็นชุด maid สีแดงเลย เป็นสายป้องกันนะ แล้วก็ ลิเซ่ทางขวาเนี่ย เป็นสายความเร็วนะ ก็จะ ก็ดูเหมือนคาออสปกติ แต่แค่ใส่กระโปรงสั้น อ่ะ เราก็เลิกอันนี้ไป แต่ผมจะไปเล่น อ่า สายรอให้ดูก่อนเนาะ
今日は誰を鍛えるの？
ผมเตรียมไว้ให้แล้ว สอง สองสาย
いつでも行けるよ。
さて、参りましょうぞ。
อ่า เราก็จะไปเล่นอันนี้กัน ซึ่ง อ่า ยังไม่ได้ใส่อาวุธแฮะ ใส่ดีไหมวะ ไม่ต้องใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้ ลุยทั้งเนี้ยแหละ คือจุดเด่นของวินดิสกับลิเซ่เหมือนกันคือ ถ้าไม่ตายอ่ะ มันจะเพิ่มความแรงตามจำนวนคนในปาร์ตี้นะ ซึ่ง ถ้าสมมุติมัน มันบอกว่า คำนวณตาม ตัวละครที่เข้าร่วมต่อสู้เนี่ย ก็คือจะมีแค่สี่คนหรือสามคนใช่ไหม ก็จะ คิดแรงได้แค่สิบสองหรือสิบหกเปอร์เซ็นต์เองนะ แต่ถ้าคิดแปดคนนี่ก็ ล่อไป สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะคิดแค่สามคนน่ะเต็มที่ อ่ะ เรามาดูการโจมตีธรรมดาดีกว่า อันนี้ยังเป็นโคไมนะ จะเป็นการ โจมตีด้วยระบำมิสซันชุดเล็กนะ ก็ ลองดู
やめて。ダメ。
อันนี้ การโจมตีเป็นขั้นที่สองแล้วนะ ก็จะเป็น เอ่อ โอไมแทนนะ จะจะเป็นระบำมิสซันชุดใหญ่ อันนี้จะเป็น เอ่อ เซนกัดโนไมเหมือนเดิมนะ ก็จะเป็นเมื่อเราเมื่อเราเต้นอยู่เนี่ย ไอ เอลิเซ่เนี่ยมันจะอยู่ในสภาวะเต้นอยู่นะ แล้วสอง turn แล้วก็ เพิ่มความเสียหายที่ทำได้เนี่ย ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้มันได้เลเวลสามไง ถ้าเลเวลเต็มก็จะเป็นสามสิบเนาะ แล้วก็เลเวล แล้วก็ความเร็วทั้งปาร์ตี้จะได้เพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ใช้ให้ดูแล้วกัน
舞わせていただきます。それ。やめて。力が満ちていく。それ。
ลิเซ่ไม่ค่อยจะเหมาะกับการลงคนเดียวนะครับ ลงไปเป็นปาร์ตี้อาจจะดีกว่า อ่า ต่อมาเป็น skill สองเป็น skill สุ่มโจมตีสี่ครั้งนะ มีชื่อว่า พาเลคคาเทลารีนะ ก็จะเป็นการ สุ่มโจมตีสี่ครั้ง อ่า เมื่อโจมตีไปแล้วเนี่ยจะฮิวด้วยนะ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี ให้ทั้งปาร์ตี้ สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ อันนี้ไม่แน่ใจว่าถ้าฆ่าได้มันถึงจะเพิ่มหรือว่าใช้แล้วถึงจะเพิ่มนะ อ่า ลอง ลองแบบนี้แล้วกันนะ
メイド殺法。助かりました。お茶の準備ができました。
ดูเหมือนว่าถ้าฆ่าได้ก็เพิ่มก็แค่ได้ฮิวนะ ส่วนโจมตีไปแล้วถึงจะเพิ่มพลังโจมตี อ่า ต่อมาเนี่ย เราก็จะใช้ ถ้าไม่ตายแล้วกันนะ ถ้าไม่ตายเนี่ย มีชื่อว่า Made in Heaven นะ ไม่ใช่ Made in Heaven ของ เอ่อ การ์ตูนบางเรื่องนะ เอาเป็นว่ามันชื่อ Made in Heaven นะ เป็นถ้าไม่ตายแบบบัฟทั้งปาร์ตี้ อ่า เมื่อทำปาร์ตี้ใช้อันเนี้ย ก็จะถูกล้าง debuff ทั้งหมดนะ ก็คือแก้สถานะผิดปกติได้ทางปาร์ตี้ แล้วก็เพิ่มโอกาสติด critical ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาม turn ให้ทางปาร์ตี้ แล้วก็เพิ่ม damage critical อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาม turn ให้ทางปาร์ตี้ นี่มันสายคริเลยนี่นะ ลองดู
かしこまりました。これぞメイドの真骨頂。至高のお茶会へご招待します。どうぞご賞味ください。それ、やめて。
อ่า แล้วก็ตีไป ถ้าพูดถึงบทบาทของลิเซ่เนี่ย ส่วนใหญ่จะอยู่ในอีเวนต์ครับ เนื้อเรื่องหลักเนี่ยไม่ค่อยจะมีนะครับ แต่ว่ามีแค่ช่วงบทที่เก้าครับ ที่ว่าคอยช่วยเหลือวินดิสแบบ อ่า ช่วยตีมอนช่วยกำจัดมอนตามเนื้อเรื่องนะ แล้วก็มีเนื้อเรื่องในส่วนวินดิสกับส่วนลิเซ่ ส่วนอีเวนต์เนี่ย อืม ถ้าเล่าวีรกรรมเนี่ยมันจะ spoil นะ ก็เลยไม่เล่าดีกว่า อ่า อันนี้ buff เต้นนะครับ เราก็จะตีไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน
行くよ。ダメ。震えなさいな。ダメ。
เอาจะตายแล้วนี่หว่า เวน ยังว่าแหละตัวนี้เลเวลแปดสิบเอง เอาไงดี อืม เทิร์นหน้ามันน่าจะใช้อะ
風を運んで見切れるかしら。休ませてなんかあげないよ。ダメ。
ผมจะลองใช้พาเลตคาเทอรารี่ปิดฉากแล้วกันนะ ถ้าปิดฉากได้อะ ไม่ต้องแล้ว ไม่ทัน
みんなの勝利だね。
ก็คือลิเซ่สาย สายรอเนี่ย เป็นสายป้องกันแล้วก็เน้น buff นะ ผมมองว่าธาตุดินช่วงเริ่มช่วง arena สายรอเหรอ ไม่น่าจะมีบทบาทเท่าไหร่นะ ถ้าเอามาล้าง buff ผมว่าไปเล่นเนื้อเรื่องดีกว่า มันมีตัวล้าง buff ที่ดีกว่านั้นครับ แล้วก็อย่างแอสทาเลียน่าจะเอามาใช้ดีกว่า อ่า ต่อมาต่อไปก็เราจะเล่นสาย Chaos นะ สาย Chaos ก็จะใช้ทีมเดิมแล้วกันนะ อ่า การโจมตีก็ยังเหมือนเดิมนะ เป็นโคไม เป็นระบำมีดชุดมีดสั้นชุดเล็กนะ ระบำมีดสั้นชุดเล็ก เออ นั่นแหละ
切り裂いて。この程度、この程度。切り裂いて。この程度。
ที่ธาตุแต้มธาตุของลิเซ่ขึ้นช้า เพราะว่าไม่มีธาตุดินเลยนะครับ มันก็เลยอาจจะขึ้นช้า อันนี้ก็ยังเป็นเซงกะโนะไมอยู่นะ ที่ ที่เป็นบาเต้นลำ แล้วก็เพิ่มความเสียหายที่ทำได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองเทิร์นนะ แล้วก็เพิ่มความเร็วให้ทางปาร์ตี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่มันย้ำว่าต้องเต้นนะ คือพวก skill เต้นเนี่ย ถ้าเราไปล้าง buff ล้าง buff ขึ้นมา โดยอีกฝ่ายล้าง buff ขึ้นมา มันก็จะหายไปหมดเลยนะครับ อ่า ส่วนตอนนี้การโจมตีธรรมดาเราเป็น เอ่อ โอไมแล้วนะ จะเป็นระบำมิดสั้นชุดใหญ่ ก็คงไม่ต้องเต้นมั้ง อ่ะ เต้นให้ดูก็ได้
回せていただきます。切り裂いて。切り裂いて。ちょっと、ちょっと。ついに切り裂いて。この程度。もっとパワフルに。
อันนี้เป็นสวีปพร้อมโตะนะ จะเป็นการโจมตีสี่ครั้งนะ ก็คือสุ่มสี่ครั้ง แล้วมีโอกาสที่จะติดตัวเหน็บชานะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเมื่อโจมตีไปแล้วจะฮิวนะ ก็คือถ้าฆ่าได้อะถึงจะฮิว อ่า ไม่แน่ใจว่าฆ่าไอตัวล็อบแบร์ได้หรือเปล่านะ ลองดู เราต้องเชื่อมั่นสิ
ご主人様。
ไม่ตายนะครับ เลยไม่ได้ฮิว
私、助かったわ。切り裂いて。
เอ๊ะแต่เมื่อกี้ฮิวหมายความว่าไงวะ
エレメンタルブラストの準備ができました。
มันสุ่มสี่ครั้ง อ๋อ มันโดนตัวอื่นด้วยเหรอ อ๋อ มันโดนตัวอื่น ใช่ใช่นึกออกแล้ว มันโดนตัวอื่น ต่อมาเนี่ย ถ้าไม่ตาย อ่า ถ้าไม่ตายหรือ Elemental Blast เนี่ย มีชื่อว่า Wonderland Garden นะ ก็จะเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยว ถ้าไม่ตายเนี่ย จะแรงขึ้นตาม อ่า ตัวละครที่เข้าร่วมต่อสู้นะ หนึ่งคนต่อหนึ่ง เอ้ย หนึ่งคนต่อสี่เปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วก็เมื่อโจมตีไปแล้วเนี่ย จะล้างบัฟอีกฝ่ายทั้งหมดเลย แล้วก็มี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเหน็บชานะ ก็จะเริ่มเลย
速やかに参りましょう。主人の命により、あなたをおもてなしいたします。この刃で、ですが。負けるはずがないもん。
อันนี้คือแต่แต่ละวิธีการเล่นแต่ละสายของลิเซ่นะ ซึ่งผมมองว่าลิเซ่มีบทบาทแค่ buff เต้นเท่านั้นแหละ อ่า แต่ถามว่าเอามาใช้ใน arena ได้ไหม น่าจะได้อยู่นะ เพราะ skill skill สองมันก็สุ่มโจมตีสี่ครั้ง มันก็มีผลอยู่อะ แต่ถ้า ถ้ามาเล่นธาตุดินก็ได้อยู่นะ แต่ธาตุดินตัวตัวกวาดเก่งๆมันมีเยอะครับ อย่างเมนซาร่าที่ผมเคยรีวิวอ่ะ ไอ้นั่นก็เคยใช้ใน arena เยอะอยู่นะ ก็จะขอจบการรีวิวตัวละครล่วงหน้า ลิเซ่ เมดส่วนตัวของวินดิสนะ ขอขอบคุณนะครับ ไปละ